สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้สีเอทานอลก็เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับคนที่สั่งไว้นะครับผม เข้ามาครบทุกเฉดสีเลยนะครับ อันนี้เป็นตัว Dark Red นะ อันนี้เป็นตัวโรบินิกนะครับผม ก็นี่นะครับ เป็นสีหลักๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สั่งสินค้าจากทางร้านนะครับ เข้ามาเยอะแยะมากมายนะ ที่ร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของเอทานอลอยู่นะครับ สีที่ซื้อไปไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสีปลอมนะครับ เราจำหน่ายแต่สีแท้ๆนะครับ สีสำหรับเข้าผิวโดยเฉพาะเลยนะเพื่อนๆ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ไทเกอร์ หนึ่งตลับนะครับ ใช้ได้นานๆเลย ผมใช้สำหรับไว้ทาหลังสักอยู่นะ ใช้ดีมากๆ ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่เหม็นไม่อะไรมาก ก็เป็นกลิ่นปกติไม่ได้มีกลิ่นอะไรให้มันหวือหวา แต่ก็ราคาเบานะครับ ตลับไม่กี่บาทเอง ประมาณ 29 บาทประมาณนั้น ส่วนอันนี้จะเป็นของช่างที่อยู่เวียดนามนะครับ เป็นเพื่อนกันกับของทางร้านนะครับ เขาส่งมาให้ที่ร้านจำหน่าย ตัวนี้ใช้ดีเหมือนกัน และอันนี้ก็จะเป็นเซต 12 สี ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ที่ร้านมีของ Radiant Ethanol แล้วก็ฟิวชั่นอะไรมีหมด มีครบหมดเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สีนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การ support นะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ